ครับสำหรับตัว Oppo pad ห้า matte Display Edition นะครับ การแบ่งหน้าจอก็จำได้ให้ง่ายนะครับ ก็เลือกสะดวกนะครับ เมื่อเราเปิดแอปใดแอปหนึ่งขึ้นมานะครับอย่างเช่นแอปรูปภาพนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ต้องการย่อนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ทำการย่อแล้วก็ เลือกไปที่ส่วนของด้านซ้ายไปแบ่งส่วนนะครับ นี่ครับ ลากไปด้านซ้าย มุมบนนะครับ จากนั้นก็เปิดแอปอื่นที่เราต้องการ เช่นเครื่องคิดเลขนะครับ นะครับ ก็จะแบ่งหน้าจอให้เรานะครับ วิธีการสลับก็ง่ายนะครับ แตะที่ขีดแบ่งกลางนะครับ สลับกลางนะครับ ก็บันทึกเป็นกลุ่มแอป ไว้ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้บันทึกไว้หน้าจอหลักแล้วนะครับ นี่ครับ เวลาเราต้องการใช้งานก็แค่เปิด ตัวแอปคู่ที่เราเปิดไว้นะครับ นี่ครับ เราบอกก็ลบได้ตามปกตินะครับ